แต่จะมีหัวหนึ่งใหญ่ที่สุดก็คือหัวไหนครับ หัวนี้นะครับ ถ้าจะใหญ่ที่สุดแล้ว
หัวไหนเล็กที่สุดคือหัวนู้น
โอ้ทำการตัดเลยครับผม
มาได้
เอาวางลงครับ กี่กิโลครับ
สองจุด
โอ้แค่เอาแค่เอามีด
กะหล่ำปลี พันฟ้าลั่น
แตะเฉยๆนะครับผมอื้อหือ อื้อหือตัดกะหล่ำปีนี่ หนึ่งลูกแบบนี้ดูนะครับผมตำน้ำพริกปลาทู คู่กับกะหล่ำปีเมนูนี้ เข้ากันแน่นอนครับ สวัสดีครับผมเช้านี้เราก็ ครบรอบนะครับผมอาทิตย์นี้เราต้องทำการ ตัดให้หมดทุกหัวนะครับไม่งั้นหัวเขาก็จะแตกนะครับผมครบอายุการตัด ของกะหล่ำปลี แล้วนะครับผมกะหล่ำปลีหน้าบ้านหัวใหญ่ๆของเรา โอ
ตัดตั้ดเริ่มจากหัวนี้ก่อน เริ่มจากหัวนี้ก่อน
โอ้ไหนใหญ่ไหมหัวนั้นใหญ่ไหมไหนดูสิ โอ้โห กะหล่ำปลีหน้าบ้านนะครับผมหัวใหญ่มาก ไหนหัวไหนใหญ่สุดครับเจดูดิ หัวไหนครับ
มา
หัวนี้มีทั้งหมดกี่หัวครับนับดูสิ นับดูครับ อืมตรงนี้ตรงนี้เริ่มเริ่มเริ่มนับเฉพาะตรงนี้ครับ อืม
สิบหัว
สิบหัวพอดีนะครับผมเราต้องตัดนะครับผม
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้โหสิบหัวใหญ่ๆเลยนะครับผมแต่จะมีหัวหนึ่งใหญ่ที่สุดก็คือหัวไหนครับ
หัว นี่
ไหนหัวนี้ หันหน้ามาหน่อย โอ้โหหัวนี้นะครับ ถ้าจะใหญ่ที่สุดแล้ว
หัวไหนเล็กที่สุดคือหัวนู้น
โอ้โห หัวนั้นยังไม่ได้เป็นครับ ใหญ่มากๆ ใหญ่มากๆกะหล่ำปลีของเรารถนะครับระวังรถครับ เราจะตัดหัวไหนเนาะเช้าวันนี้เราต้องทำการตัดนะครับผมหนึ่งหัว เช้าวันนี้เราจะทำการตัดกะหล่ำปลีหัวหนึ่ง เพื่อไปทำอะไรกินครับ ไปนึ่งกับ อ่า
หมู
กับหมูฝั่งนู้นก็มีนะฝั่งนู้นโตหรือยัง
โตแล้ว ก็มีต้นหนึ่งจะไม่ดูต้นนี้
อ่ะมาตัดค่ะ
อ๋อ นี่นี่นี่เอาหัวนั้นหัวหัวแรง
เอาหัวใหญ่อะ
หัวนี้มันก็นี่ลูกออกแล้วนะเนี่ย
หัวนู่นหัวแรก
เห็นไหมนี่
หัวแรกนู่น ตัดหัวนั้น
มันแน่นแล้วอ่ะ จริงหัวนี้ดีกว่า
เอาหัวนี้
มันจะไม่จะได้นี่หัวนี้มันมีลูกออกมาแล้วนี่
ไหนไหน
นี่มาดูนี่
มาดู
ไหนมีลูกยังไง
กะหล่ำปีหัวเล็กนี่
เฮ้ยเฮ้ย
นี่แน่นเลยนี่ แน่นมากด้วย
แต่มันไม่แตกนะพันธุ์นี้นะใช่ไหม
แน่นมากใช่ค่ะ
ที่มันไม่เห็นอ่ะ
สังเกตไหม อันนี้ก็โอเคโอ้ไม่ใช่แน่นมาก อันนี้จนเป็นดอกแล้ว ก็คือกะหล่ำปีเราก็ทดลองหลายพันสายพันธุ์นะครับ เมล็ดพันธุ์ก็ได้จากเพื่อนส่งมาให้นะครับผม
เอามา
สั่งทางอินเทอร์เน็ตนะครับผมเราก็ได้
ตัวเฮีย
สั่งพันธุ์มา
อืม
ทำการตัดเลยครับผม
มาได้
เดี๋ยวเอาลูกออก
รถมารถมาเข้ามารถมาครับ
เดี๋ยวลูกออกไป
มีพนักงานตัดไหนจี้ ตัดกับแม่ดิครับหัวใหญ่ไหม กะหล่ำปีหน้าบ้านนะครับผม
แม่
พันธุ์ชนิดนี้เขาจะ
เอาลูกออกก่อน
อ่า เขาจะไม่
เดี๋ยวจะหลุดตูด
เขาจะไม่ไม่แตกนะครับหัวเขานะครับหัวเขาจะแน่นมากโอ้โห
เฮ้ย ดูลูกก่อน
เขาจะแน่นแล้วก็เขาจะมีอ่า ลูกออกด้านข้างแบบนี้นะครับผมแต่พันธุ์ก่อนหน้านี้ที่ปลูกนั้นจะไม่มีลูกนะครับผม
กะหล่ำปีหัวเล็ก
นี่โอ้อันนี้ก็กินได้นะครับทานได้ <laughs> เราตัดหัวแล้ว พันธุ์นี้น่าจะ
กินกะหล่ำปี
ทานได้อีกรอบนะครับผมกะหล่ำปีของเรา โอ้ เราก็ได้ลองไปทำไปชิมแล้วนะครับผมตอนนั้นสองหัวไปทำส้มผักกับไปนึ่ง ทานกับ ตำเมี่ยงนะครับผมก็อร่อยก็หวานนะโอ้โหได้ลูกเยอะขนาดนี้ อื
เยอะอยู่นะ
อ
ที่เขาเอาไปผัด
ไปผัด อ๋อน่าจะพันธุ์นี้หรือเปล่า โอ้มีลูกด้วยครับกะหล่ำปี ได้หัวใหญ่แถมได้หัวเล็กด้วย อือ เป็นผักที่น่าปลูกอีกหนึ่งชนิดนะครับปลูกเองทานเองนะครับผมปลอดภัย บ้านนี้มีรักปลูกผัก กินเองกะหล่ำปีของเรานะครับ ส่วนลูกสาวก็ทำอะไรครับ ถูบ้าน ช่วยถูบ้านนะครับผักหน้าบ้านของเรานะครับผมกะหล่ำปลี
เรียกผักหลัง
ก็จะเป็นผักชนิดหลักๆนะครับ รองลงมาก็จะเป็นอ่าผักแป้นผักแป้นก็ตลอดปีเลยนะครับผมปลูกได้ตลอดปี ผักแป้น ต้นหอมนะครับผม นี่กะหล่ำปีปลูกผักหน้าบ้าน บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ปลูกผักกินเองดูนะครับ ดูน้ำหนักเขานะครับ ว่าจะหนักกี่กิโล ปึ๊บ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  ชึ้งเอาวางลงครับ กี่กิโลครับ
สองจุด
โอ้ประมาณหนึ่งจุด เก้าขีด หนึ่งจุดแปดขีดนะครับผม กะหล่ำปีหัวนี้ ไอ้ กะหล่ำปีของเราโอ้โหมันแน่นมาก แน่นและหนักมาก
ครับผมนะคะ
โอ้โหหัวใหญ่มากครับกะหล่ำปีหัวนี้ต่อไปเราจะไปทำเมนูอะไรค่อยติดตามต่อนะครับผม ส่งต่อไป
ไม่ผ่านเลยนะคะมาเร็วๆเลยนะ
ลวกจิ้ม อืม กะหล่ำปลีหน้าบ้านปลูกผัก ปลอดภัยทานได้
ลูกอยู่นี่
อ่าอ๋อครับไม่กินไม่ลงโอ้โห พันธุ์นี้ลักษณะพิเศษของเขาคือ เริ่มห่อตั้งแต่เล็กๆเนาะ แตกต่างจากพันธุ์ก่อนหน้านี้นะครับเริ่มห่อตั้งแต่เล็กๆแล้วก็เขาจะไม่แตกนะครับผมแน่นขนาดไหนก็ยังไม่แตกมาดูโอ้โห แค่เอาแค่เอามีด
กะหล่ำปี พันฟ้าลั่น
แตะเฉยๆนะครับผมอื้อหือ อื้อหือ
ฟ้าลั่น
ความแน่นของเขาครับดูสิครับ
นั่นมันไม่ลง
แน่นมากโอ้โห โอ้อื้อหื
จะไม่มีพื้นที่แล้วอ่ะ
อ ไม่มีช่องว่างไม่มีพื้นที่เลยครับดูความแน่นของเขาครับ
ดูมันแตกเมื่อกี้
ข้างนอกอาจจะสีเขียวสวยดีแต่ข้างในนี่อื้อหือ
ตรงไหนก็แตกตรงนั้นเลย
ฟังเสียงเราจะทำเมนูอะไรครับวันนี้
ลวกจิ้มน้ำพริกค่ะ
ลวกจิ้มน้ำพริกนะครับ ดูสิครับลักษณะความแน่นของเขา แน่นจนมองไม่เห็น ระหว่างใบที่มันห่อนะครับผม แน่นมากๆช่องว่างนี้ หายากไปเลย กะหล่ำปีปลูกผักหน้าบ้านนะครับทานเองอย่างปลอดภัยไม่เคยฉีดยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้าใดๆทั้งสิ้นนะครับผม เราปลูกเองทานเองนะครับผม ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมนูวันนี้เราก็จะทำการ ไปลวกจิ้มต่อนะครับผม
ลวกจิ้มน้ำพริกปลาทู
ลวกจิ้มน้ำพริกปลาทูนะครับ เมนู เช้านี้ของเราเช้าวันหยุดเช้าวันอาทิตย์กะหล่ำปลีนะครับผม อืมเราก็มาทำการล้างก่อนนะครับ แบบนี้นี่
แน่นมากไม่ไม่ทะลุ
แน่นมากมาก เสร็จแล้วก็ต่อไปก็ไปทำการ
ลวกกันค่ะ ลวก
ลวกนะครับผมไปเลย นี่หลังจากต้มน้ำเดือดๆนะครับ ในระหว่างต้มน้ำเราก็ไปทำการ ตัดกะหล่ำปีนี่ มันลวกแบบนี้
พอแล้วมั้ง ผักชีก็
เออพอแล้วอันนั้นเอาไว้กินเดี๋ยวตอนเที่ยงครับสามสี่พอ
ตำเมี่ยง
ทำเมี่ยงต่อ นี่ครับต้มใส่หม้อแบบนี้นะครับผม นานไหมครับ
ก็
เราไม่ต้องต้มนานนะครับถ้านานมันจะเละนะครับผม
สักพักหนึ่ง ให้มันเดือดขึ้นมาครั้งหนึ่ง
ให้มันเดือดครั้งนึงก็โอเค สีสันน่าทานมาก
อุ้ยพลิกกลับด้าน โอเค รอเดือด
กะหล่ำปลีหน้าบ้าน ปลูกเองปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับผมเพราะเราปลูกเอง ลักษณะเด่นของกะหล่ำปลีที่เราปลูกเองนะครับมันจะไม่มีกลิ่นฉุนนะครับผม จะสังเกตได้ว่าเวลาเราซื้อ นี่หลังจากที่เราต้มเสร็จแล้วนะครับผม หนึ่งกะหล่ำปลีนึ่งหอมๆของเรานะ
ต้ม ลวกลวก
ลวกนะครับผม ถ้าต้มมันจะสุกไปนะครับอันนี้ทำการลวกนะครับผม ลวกนะครับผมลอลิงนะครับ ไม่ต้องให้สุกมากเอาแค่สุกแบบสารอาหารที่อยู่ในผักเราไม่หายไปนะครับผม กลิ่นหอมสีสันน่าทานมากเราจะทานคู่กับอะไรครับผม
น้ำพริกปลาทู
นี่ นี่ครับเมนูที่เราจะทำการ รับประทานคู่กับกะหล่ำปลีนะครับผมเขาก็คือ ปลาทูนะครับผมตำน้ำพริกปลาทู คู่กับกะหล่ำปลีเมนูนี้ เข้ากันแน่นอนครับ กะหล่ำปลี ลวกกับ ตำแจ่วปลาทูป่นปลาทูนะครับหลายคนก็จะเรียกป่นปลาทูหรือ บางที่ก็จะเรียกแจ่วปลาทูป่นปลาทู น้ำพริกปลาทู เรียกได้เหมือนกันครับผม แล้วแต่ สถานที่ถิ่นที่จะทานแบบไหนนะครับผม เมนูก็ กลืนน้ำลายแล้วครับคนถ่ายเองก็กลืนน้ำลายครับ น่าทานมากสีสันน่าทานมาก เมนูเช้านี้นะครับผม น้ำพริกปลาทูป่นปลาทูกับลวกกะหล่ำปลี นี่น่าทานมากครับ มาทานข้าวด้วยกันครับผมวันนี้วันหยุดทานกับครอบครัวนะครับผม กะหล่ำปลีที่เราปลูกเองผักข้างบ้านบ้านนี้มีรักปลูกผักทานเอง น้ำพริกปลาทูกับลวกกะหล่ำปลีนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผม ผักปลอดภัยปลูกได้ทุกครัวเรือนนะครับผมบ้านนี้มีรักปลูกผักทานเองฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม ว้าวว้าวว้าว